แนวกินยามข่อยกลับบ้านพี่น้อง
โอ
ปิ้งไก่ร้้อน
ดำปือเลย ชาโคชาโคดัง
แต่คือแม่งเดี๋ยว
เมนูร้านนี้
โบก
พร้อมบรรยากาศไปตะกินจิ้มจุ่มให้
อันไหนอันนี้อันนี้คุณอยากกินคุณโรยเลยนะ
นี่นี่ อย่าง
แม่ค่าบริการ
โอ้บริการพิเศษพร้อมพี่น้อง
หัวกุ้งยั่วๆจ้า เป็นลูกค้าก็ได้ถือหมอมาเองตี อ่าสิโถแจวปลาแดกตอนกับสมผัก
โอ้ อืม
เบิ่งตอนปลาแดกนะสมัยโอ้ย
พี่เลยคำหน่อย
ป้าด
อ่านเห็นบัว
ทำไมมัน the best เอาคุณสอบแถวพระเทศ
ฉันทำเอง
โอ้
แนวกินแต่ละมือเวลาก ลับบ้าน กลับบ้าน จะเป็นตะกราบอยู่ด้วยเนอเดี๋ยวมากินแนวเข้มๆนี่
ยั่ว
ปิ่ง มีปิ่งเนื้ออยู่ในนั้นพร้อม มาสิตักตำบักทั่ว ใส่ปลาแดกต่อนนะจ๊ะ อืม ตอนนี้เป็นตอนเที่ยงเนาะ ปาด แนวกินของเรา
เมื่อเธอเดินไปกับเขาแล้ว โอ้บรรยากาศแม่สมาคักแท้
ตอนนี้เรากำลังอยู่ร้านส้มตำเพื่อกินหมูกระทะ ถามใคร
ตำบักหุ่งในทรงร้อนๆโอ้